เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิวแอร์ซอฟกันอยู่ผมช่างนันแอร์ซอฟกันครับ อยู่กับ blank firing gun นะครับปืนเสียงเปล่านั่นเองนะครับผม ก็ห่างหายหน้าหายตากันไปนานเลยครับกับการอัปโหลดวิดีโอคลิปแบบนี้นะครับผม ก็ไม่คุ้นเลยนะครับพักยาวเลยนะครับพักยาวโอเควันนี้ก็ สถานการณ์ก็โอเคค่อนข้างโอเคปกติแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของภาพรวมนะครับ ของสิ่งเทียมอาวุธปืนตอนนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในช่วง เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับผมว่า ท่านที่ยังครอบครองแบงก์กันอยู่ท่าน ต้องทำตัวอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับผมใน สถานการณ์ใหม่ยุคใหม่แบบนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับเริ่มแรกเลยก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยนะครับแบงก์กันเนี่ยเป็น สิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับชนิด ไม่ขับเคลื่อนนะครับไม่ขับเคลื่อนก็คือไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนหรือว่านำพานะครับผม อะไรก็ตามนะครับที่เป็น กระสุนออกจากลำกล้องได้นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า สิ่งเทียมอาวุธปืนชนิดไม่ขับเคลื่อนนะครับผมนั่นคือสิ่งเทียมอาวุธปืนชนิดไม่ขับเคลื่อน เราก็รู้นิยามของแบงก์กันแล้วนะครับว่ามันใช้ทำอะไรนะครับมีเพื่ออะไร วัตถุประสงค์ของแบงก์กันนะครับที่กรมการปกครองอนุญาตให้นำเข้านะครับเพราะว่ามันเป็นปืนเสียงเปล่านั่นเองแค่เป็นปืนเสียงเปล่าไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้นะครับก็ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ในรูปแบบของกีฬานั่นเองนะครับจะใช้ปล่อยตัวนักกีฬาหรือว่าให้นักกีฬายิงปืนนะครับผม ซ้อมนะครับซ้อมมือซ้อมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ใช้นะครับผมเพื่อฝึกซ้อมก่อนการครอบครองอาวุธปืนจริงก็ได้นะครับก็คือเราใช้แบงก์กันแบบถูกกฎหมายไม่ใช่ถูกกฎหมายใช้แบงก์กันแบบ ถูกต้องนะครับผมไม่เอานิ้วเข้ากรงไกเชียร์ลูกเช็คลูกนะครับ ฝึกซ้อมปลดแม็กปล่อยแม็กนะครับผมทิ้งแม็กนะครับผมฝึก grip ปืนนะครับก็ถ้าเรามีพื้นฐานตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานปืนจริงได้อย่าง เรียกว่าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมลดอันตรายนะครับ ที่จะเกิดจากการครอบครองอาวุธปืนจริงโดยไม่จำเป็นอันนี้ก็คือ หลักใหญ่ใจความของการมีแบงก์กันเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากได้อะไรที่มันเหมือนปืนนะครับอยากได้อะไรที่มันเหมือนปืนแต่ไม่ได้อยากจะได้ปืนจริงเพราะว่า เราก็กลัวจะ ยิงแล้วมันเป็นอันตรายหรืออะไรเงี้ยบางคนเขาลูกค้าที่เป็นสายสะสมเขาก็จะเลือกแบงก์กันมากกว่าเพราะว่าดูดิ detail นะครับ detail ของปืนแบงก์กันสมัยเนี้ยดูดิเหมือนปืนจริงทุกอย่างเลยนะครับสวยมากจริงนะครับนี่ marking นะครับผม นะครับผมต่อไปก็เพื่อนะครับผม บางคนเนี่ยใช้ในภาคการเกษตรนะครับไล่นกพิราบนะครับ ไล่ช้างป่าถ้าเป็นแถวสุรินทร์แถวจันทบุรีนะครับแถว เขาใหญ่อะไรเงี้ยพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตรเนี่ยเขาก็จะใช้แบงก์กันเนี่ยยิงไล่ช้างป่านะครับที่มันจะเข้ามากินข้าวโพดกินสับปะรดกินอ้อยในไร่ในสวนเขานะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ก็คือเป็น ประโยชน์ของแบงก์กันนะครับเยอะแยะมากมายนะครับโดยที่นะครับไม่รวมไปถึงการนะครับผม นำไปดัดแปลงนะครับนำไปดัดแปลงเป็น สิ่งเทียมอาวุธปืนจากสิ่งเทียมอาวุธปืนเนี่ยจากของเล่นเนี่ยกลายเป็นปืนจริง อันนั้นเนี่ยก็คือ ภาครัฐเนี่ยหละหลวมนะครับก็คือแบงก์กันแปลงเนี่ยมีขายเกลื่อนในแอป Shopee นะครับ Shopee เนี่ยคือขายปืนแปลงสำเร็จเลยทั้งลูก380นะครับ380แล้วก็ ท่อลำกล้องนะครับลำกล้องเกลียวของปืนเถื่อนเนี่ยหรือไม่ก็เป็น อาวุธปืนเถื่อนเนี่ยขายใน Shopee มานานแล้วนะครับก่อนจะเกิดเหตุเด็ก14อีกนะครับผมนั่นก็คือเป็นมาตรการของรัฐที่มันหละหลวมจริงๆนะครับพอมันไม่รู้แหละประเทศไทยอ่ะมันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก่อนนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะออกมาทำหน้าที่กันเหมือนเป็นวัวหายล้อมคอกอะประมาณเนี้ยที่ผ่านมาร้านเรา แจ้งนะครับถึงแหล่ง ปลอมแปลงสิ่งพวกนี้มาโดยตลอดนะครับเพื่อนๆเราแจ้งมาโดยตลอดนะครับเราแจ้ง โหแจ้งไปแบบว่าไม่รู้กี่ร้อยกี่พันที่อ่ะจริงๆนะครับไอ้แหล่งแปลงปืนเถื่อนเนี่ยถามว่าผมรู้ได้ไง ก็ลูกค้าเราเนี่ยแหละครับส่งมาให้บอกพี่ตรงนี้มีทำปืนเถื่อนมีตรงนี้ตรงนี้นะผมก็แคปลิงก์เลิงอะไรผมก็ส่งไปให้ สืบสวนสืบนครบาลนะครับไม่รู้ว่าเขาทำหรือว่าเขาไม่ทำแต่เราเป็นผู้ค้าที่สุจริตใจเราก็จะจัดการกับสิ่งเรื่องพวกนี้ให้มันจบๆไปนะครับประมาณนั้นอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวทีนี้ มาพูดนะครับถึงมาตรการที่รัฐออกมานะครับผม ใบแรกที่ท่านคุยกับผมแล้วว่าโอเคผ่านเนี่ยมันคือใบนี้ครับเขาเรียกว่าใบ cer นะครับจากที่ร้านใบ cer คู่กายปืนไม่รู้แหละไม่ท่านจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองแต่ผมต้องออกใบนี้ให้ท่าน มันคือใบ cer จากที่ร้านครับนี่นะครับก็จะมี บอกทุกอย่างเลยนะครับผมใบเลขที่ทะเบียนนะครับ ใบอนุญาตพาณิชย์นะครับต่างๆนะครับ serial number ของปืนรุ่นปืนเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านบัตรประจำตัวประชาชนของท่านที่ร้านต้องเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับท่านจะซื้อปืนจากร้านเราได้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยท่านต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ชื่อบัญชีนะครับของนายอะไรที่โอนมาชื่อบัตรประชาตัวประชาชนชื่อของผู้รับ3อย่างนี้คือต้องตรงกันหมดรูปถ่ายหน้าตรงถือบัตรประชาชนถ้าโอเคผ่านก็ท่านก็สามารถครอบครองแบงก์กันได้นะครับที่ทำแบบนี้เพราะว่าเราจะได้เก็บหลักฐานเอาไว้เอาไปส่งกรมการปกครองนะครับว่าเอ้ยนี่มีพฤติกรรมซื้อไปปแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ กรมการปกครองเขาจะได้รู้นะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาอันนี้คือสำคัญเลยนะครับใบแจ้งครอบครองสิ่งเทียมอาวุธปืนใบนี้ท่านต้องไปทำที่อำเภอครับ ท่านต้องไปทำที่อำเภอนะครับ หมายความว่าทำที่อำเภอเนี่ยทำยังไง ท่านต้อง สมมุติท่านซื้อ อักซา1911โคลตัวนี้ไป ท่านก็เอาปืนใส่กล่องเคลียร์แม็กออกจากปืน รังเพลิงต้องปลอดภัยเดินถือปืนของท่านไปที่กรมการปกครองแล้วก็บอกกรมการปกครองนายทะเบียนท้องที่นะครับนายทะเบียนคนนี้ก็คือมีหน้าที่เกี่ยวกับอาวุธปืนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ก็ต้องผ่านนายทะเบียนคนนี้นะครับไปคุยกับนายทะเบียนคนนี้บอกว่าท่านครับนายครับพี่ครับผมมาทำการจดแจ้งนะครับ ครอบครองสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับ ท่านก็จะเอาใบนี้มาให้นะครับท่านก็จะถ่ายรูปปืนของเราสี่มุมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บท่านก็ให้ท่านกรอกรายละเอียดนะครับ serial number ของปืนชนิด9 มม.นะครับไม่ขับเคลื่อนสีอะไรรุ่นอะไรนะครับซื้อมาจากที่ไหนร้านอะไรนะครับแค่นั้นเองถ้าจำร้านที่ซื้อมาไม่ได้บางคนซื้อมือสองท่านก็บอกว่า จำไม่ได้ก็เป็นการท่านก็ ขีดว่าไม่รู้แหล่งที่มานะครับก็แค่นั้น และที่สำคัญนะครับที่ท่านจะได้ก็คือลายเซ็นของนายทะเบียนท้องที่ นั่นหมายความว่า ปืนกระบอกนี้เนี่ยคล้ายๆกับใบป.3 เลยนะครับเพราะว่า นายทะเบียนท้องที่เนี่ยจะเซ็นให้ท่านรับรองว่า นาย A นาย B นายสมช่วยนายบุญช่วยนาย สมปองนายบุญรักษ์บุญยิ่งนะครับครอบครองอย่างถูกต้องนะนี่นายทะเบียนท้องที่ก็เซ็นให้เลยนะครับโอ้โหแบบว่าเป็นเกาะ2ชั้นให้เราเลยนะครับ ครอบครองแบงก์กันแบบถูกกฎหมายถูกต้อง 5,000% กันไปเลยนะครับผมก็เก็บไว้เก็บใบเก็บเอกสารเอาไว้ดีๆนะครับเล่นที่บ้านก็ปลอดภัยนะครับไร้กังวลนะครับไม่มีใครมาทำอะไรเราได้ทั้งนั้นถ้าเราเล่นอย่างถูกต้องนะครับปลอดภัยนะครับผมอ่ะก็คงจะมีประมาณนี้แหละครับหลักใหญ่ใจความก็คือเป็นไม่ใช่เป็นการบังคับนะใบนี้แต่ท่านขอความร่วมมือนะครับเราเป็นคนไทยนะครับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศกฎหมายของบ้านเมืองนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐเขาแค่ขอความร่วมมือไม่ได้บังคับนะครับท่านไม่ไปทำท่านก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับไม่มีใครว่าอะไรท่านนะครับเพราะว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ย กรมการปกครองเนี่ยท่านไม่ได้ออกกฎหมายว่าเอ้ยบังคับเลยนะครับมึงไม่เอาแบงก์กันไปลงทะเบียนจับติดคุกติดตารางให้หมดไม่ใช่นะครับท่านแค่ขอความร่วมมือให้นำปืนไปขึ้นทะเบียนกันแค่นั้นเองเราว่างๆนะครับก็แค่ไปทำเถอะครับเพราะว่า โอ้โหนายทะเบียนท้องที่นะครับเซ็นของเล่นให้นี่นะครับนี่ก็คือว่าปึกเลยนะครับปึกเลยโอเคก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับร้านHUDCHEW Airsoft Gun ก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับไม่ได้เลิกกิจการไปไหนนะครับผมก็ กระสุนนะครับกระสุนที่ร้านก็มีอยู่ 4-5 แบบลูก500 บาร์ของ Walther นะครับ ลูก 400นะครับ400บวกบวกบาร์นะครับก็เป็นของโอกุซานนะครับทั้งปลอกเงินปลอกทองแล้วก็ลูก430บาร์ของบูกตินะครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับใครชอบแบรนด์ไหนอะไรรักแบรนด์ไหนก็ลองทักทายกันมาสอบถามกันได้นะครับผมก็ เราไม่ได้จำหน่ายให้มั่วนะครับไอ้พวกสายปงสายแปลงนะครับที่แบบว่ามาสวมบัตรประจำตัวประชาชนเอาบัตรของคนอื่นมาซื้อนะครับร้านไม่ได้ปล่อยละหลวมแบบนั้นนะครับผมที่ อย่าคิดว่าจะมีเงินแล้วจะซื้อแบงก์กันได้ง่ายๆนะครับบอกไว้ก่อนนะครับทุกร้านเราจับมือกันเรียบร้อยครับ เพิ่มยกระดับการ ซื้อขายแบงก์กันให้มันเหนือขึ้นไปอีกนะครับผมก็โอเคนะครับ อยากใจรักอยากจะเล่นแบงก์กันไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆนะครับมันไม่ใช่ของผิดกฎหมายอะไรนะครับหน่วยงานรัฐท่านก็ เห็นใจเข้าใจนะครับท่านก็เข้าใจนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่ว่าท่านไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับเหมารวมนะครับตอนนี้ก็มันยุคใหม่แล้วนะครับคนฉลาดก็เข้ามาทำหน้าที่ทำงานกันนะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะครับข่าวร้ายก็คือแบงก์กันในประเทศเรามีจำนวนจำกัดครับเพื่อนๆเพราะว่า เขาไม่ให้นำเข้า2ปีนี้นะครับภายใน2ปีก็นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าของหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับใครที่ยังลังเลอยู่ ซื้อเถอะครับเพื่อนๆผมว่ามันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับผมก็โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวิดีโอนี้ผมก็คงมาพูดเท่านี้แหละโอเคขอบคุณครับ